สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ยังรักไม่เปลี่ยน บ้านพักที่ญี่ปุ่น เคน ธีรเดช ทำหน่อยบุษกร อึ้งหนัก จนไม่อยากเชื่อ ไม่แปลกที่หลายคนจะมีบ้านพักตากอากาศไว้เป็นสถานที่หลบความวุ่นวายของเมืองหลวง ไปนอนพักชมธรรมชาติ ชาร์จพลังให้กับตัวเอง แต่การจะมีบ้านพักตากอากาศที่ต่างประเทศนั้นดูจะเป็นเรื่องพิเศษอยู่พอสมควร เพราะถ้าคุณไม่ได้อินกับประเทศนั้นๆแบบสุดๆ ก็คงไม่ตัดสินใจสร้างบ้านไว้ไกลจากบ้านหลังแรกเป็นพันไมล์เฉกเช่นเดียวกันกับบ้านสุด Exclusive ที่ญี่ปุ่นของหน่อยบุษกร เซเลบบ็อกซ์ที่น่ารักของชาวแพรว และสามีสุดหล่อแถมดีๆอย่างเคน ธีรเดช ที่จะพาไปเปิดบ้านพร้อมเปิดใจที่มาที่ไปของความพิเศษในบ้านหลังนี้ของครอบครัววงโพพันธ์ บ้านหลายหลังของครอบครัว เราต้องบอกว่ามาจากความไม่ได้ตั้งใจ โดยเรื่องบ้านทุกอย่างเคนจะเป็นคนจัดการทั้งดีไซน์และออกแบบตกแต่งรวมถึงเฟอร์นิเจอร์ที่ต้องใช้ คำว่าเคนชอบบ้านมาก เขามีความสุขเวลาที่ได้ทำอะไรแบบนี้สำหรับบ้านที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นช่วงที่ตั้งท้องน้องคุณลูกชายคนโต เริ่มจากที่หน่อยและเคนนั้นไปเที่ยวที่เมืองฟูราโนะจังหวัดฮอกไกโด และเคนชอบมากเพราะเป็นเมืองเล็กๆ เงียบสงบ ผู้คนน่ารัก มีพื้นที่เกษตรกรรมเยอะ ทำให้ภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆสวยและแลนด์สเคปสวย เห็นท้องทุ่งหญ้าที่สุดหูสุดตา และที่นั่นยังเป็นเพียงความฝัน ไม่ได้คิดว่าจะมีการซื้อบ้านจริงๆ แต่พอลองค้นหาข้อมูลก็เจอชื่อเมืองนิเชโกะเป็นอันดับต้นๆ ซึ่งเขาอนุญาตให้ชาวต่างชาตินั้นสามารถซื้อและเป็นเจ้าของที่ดินได้ เคนจึงซื้อตั๋วเครื่องบินและบอกว่าจะไปดูของจริงกันเถอะ ซึ่งตอนนั้นหน่อยก็ตั้งท้องได้เจ็ดเดือนแล้ว ก็อุ้มท้องใหญ่ๆนั่นแหละไปที่เมืองชิเนโกะเพื่อดูบ้านกันแล้วก็ยิ้ม ซึ่งเป็นบ้านทาวน์โฮม แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ จนกลับมาเมืองไทยและหน่อยคลอดน้องคุณ จึงได้รู้ว่าเคนนั้นตัดสินใจซื้อบ้านและที่ดินที่นั้นแล้ว พอน้องคุณอายุได้สองขวบกว่าๆ เคนก็พาครอบครัวไปที่บ้านหลังนั้น เป็นบ้านแบบญี่ปุ่น สามห้องนอน สองห้องน้ำ มีห้องนั่งเล่นและห้องครัว ทุกอย่างกำลังพอดี ซึ่งเราก็ไปเที่ยวกันทุกปี ประมาณ ห้า ปี ความเจริญก็ได้ขยับขยายมาถึงทั้งคอนโดมิเนียม ร้านอาหาร ซึ่งสไตล์ของเคนนั้น ถ้าความเจริญมาถึงเมื่อไหร่ เขาจะหนี จึงตัดสินใจขายทิ้งทันที จากนั้นก็ search หาข้อมูลใหม่ และเจอที่ดินว่างเปล่า ซึ่งอยู่ไกลออกจากเมืองเดิมไปอีก ซึ่งเราก็ได้ตัดสินใจสร้างบ้านหลังใหม่ที่นั่น ซึ่งหลังนี้นั้นเคนเป็นคนออกแบบเอง ร่วมกับสถาปนิกชาวญี่ปุ่น เป็นบ้านชั้นเดียว มีกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นผสมผสานกับเฟอร์นิเจอร์สไตล์สแกนดิเนเวีย คล้ายๆกับบ้านที่เขาใหญ่ของเราเลยค่ะ ขอขอบคุณข่าวจาก Daily Life Express ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ